สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเฟิร์นใน Tips and Tricks กันอีกแล้วนะคะสำหรับ Tips and Tricks ประจำเดือนนี้นะคะ จะมานำเสนอนะคะ เทคนิคการสแกนเอกสารตัวนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันแค่ Google Drive อย่างเดียว ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ เวลาที่เรามีเอกสารที่เป็น paper แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องการ convert เอกสารพวกนี้เนอะให้กลายเป็นไฟล์ PDF เนี่ยเราอาจจะต้องมีการไปสแกนที่เครื่องใช่ไหมคะ หรือว่าบางทีถ้าเป็นในโทรศัพท์เราก็อาจจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันอื่นมาเนอะแต่ว่าวันนี้นะคะสามารถใช้ Google Drive ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะเป็นกล้องเนอะแล้วก็สามารถสแกนเอกสารได้เลยนะคะ วิธีการก็คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแอปพลิเคชัน Google Drive เนอะเสร็จแล้วนะคะ พอเข้ามาในหน้าจอเนี่ยที่มุมขวาล่างข้างบนเครื่องหมายบวกเนี่ยจะมีในเรื่องของรูปที่เป็นคล้ายๆเหมือนเอกสารใช่ไหมคะ เราสามารถคลิกนะคะที่ไอคอนนั้น หน้าตาของโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นกล้องนะคะ เราสามารถเอากล้องของเราเนี่ยสแกนไปที่หน้าเอกสารได้เลยนะคะ พอสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆถ้ายังไม่ต้องกดปุ่มชัตเตอร์เลยนะคะ เขาก็จะจัดเก็บให้เรียบร้อยเนอะซึ่งพอเราสแกนเรียบร้อยอะค่ะ เราสามารถกดที่เอกสารแล้วก็เอามาดูได้นะคะ ว่าเราต้องการปรับขอบปรับมุมอะไรหรือเปล่า ต้องการเปลี่ยนสีเอกสารไหม ยกตัวอย่างเช่น เป็นสีปกติเลย หรือว่าต้องการให้เป็นขาวดำนะคะ หรือว่าจะต้องการให้เป็นในรูปแบบของ photo ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะต้องการหมุนเอกสารหรือเปล่า พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด Done ได้เลยค่ะ เอกสารของเรานะคะก็จะไปอยู่ใน Google Drive นะคะ เป็น My Drive ของเราเนาะ เราสามารถตั้งชื่อได้นะคะแล้วเอกสารตัวนี้เนี่ยก็จะถูกเก็บในรูปแบบของ PDF ไฟล์ค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็น Tips and Tricks ดีๆค่ะ ที่จะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ลดการโหลดแอปพลิเคชันนะคะจาก App Store เนาะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นแล้วก็ Tips and Tricks นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะในเดือนหน้านะ แล้วก็คอยติดตามนะคะว่า Tips and Tricks เดือนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ